วันนี้มาพร้อมข่าวดีมอเตอร์เวย์ช่วงนครปฐมกาญจนบุรี เปิดใช้ช่วงสงกรานต์อีกครั้ง และพิเศษหลังสงกรานต์เตรียมใช้กันแบบยาวๆค่ะ ก่อนจะไปชมฝากขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยสุขภาพดิฉันกลัวจะเดินทางไปถ่ายทำคลิปมาให้คุณผู้ชมชมไม่ได้ ดิฉันหายจากโรคกระเพาะแล้วนะคะ อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต และชงผงกล้วยน้ำว้าออร์แกนิกดื่ม สุขภาพก็ดีขึ้นตอนนี้ไม่เป็นโรคกระเพาะแล้ว พร้อมออกเดินทางถ่ายทำคลิปตามสถานที่ต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน นอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้ว แนะนำเลยนะคะ ผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน สนใจสั่งได้นะคะ Line @Kannachart ค่ะ KANNACHART ค่ะ สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาฝากนะคะ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฝากถามเรื่องมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงนครปฐมกาญจนบุรี คุณผู้ชมถามว่าสงกรานต์จะได้ใช้หรือเปล่า และถามต่อไปว่าหลังสงกรานต์จะได้ใช้ต่อเนื่องหรือเปล่า เอาเป็นว่าชมคลิปวันนี้มีข่าวดีมาฝากแน่นอนค่ะ พูดถึงมอเตอร์เวย์ช่วงนครปฐมกาญจนบุรี เราต้องย้อนกลับไปช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงนั้นเรามีโอกาสได้ใช้กัน 7 วันเต็มๆเลยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 ระยะทางรวม 51 กิโลเมตร ก็เรียกว่าเป็นครึ่งทางของมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีเลยค่ะ เพราะว่ามอเตอร์เวย์สายนี้ตลอดสายทางระยะทาง 96 กิโลเมตร เราได้ใช้กันถึง 51 กิโลเมตรเลยนะคะ ช่วง 7 วันนั้นมีคนใช้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นแสนคันเลยค่ะ ขาออกมีปริมาณจราจร 59,311 คัน ขาออกก็คือเข้าที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกไปออกที่ด่านกาญจนบุรี ส่วนขาเข้า 58,290 คัน ก็คือเข้าที่ด่านกาญจนบุรี ไปออกที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะคะ ส่วนเทศกาลสงกรานต์ 2567 ที่คุณผู้ชมถามมาว่าจะเปิดหรือเปล่า เปิดอีกครั้งแน่นอนนะคะ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2567 ก็คือหลังเที่ยงคืนของวันที่ 10 เมษายน 2567 เราก็ใช้ได้เลยนะคะ ยาวไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 21 เมษายน 2567 เลยค่ะ และช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราเข้าด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกไปออกที่ด่านกาญจนบุรี หรือเข้าด่านกาญจนบุรีไปออกด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกใช่ไหมคะ แต่สงกรานต์นี้มีพิเศษค่ะ ระหว่างด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีจะมีด่านอีก2ด่าน คือด่านท่ามะกาและด่านท่าม่วง ช่วงปีใหม่ตอนนั้นเรายังเข้าออก2ด่านนั้นไม่ได้ แต่เทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ สามารถเข้าออกได้ครบทั้ง4ด่านเลยค่ะ ตั้งแต่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรีค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเปิดเป็นพิเศษและเปิดกันตลอด 4 ด่านเลยนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าด่านทั้ง 4 ด่านก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ การก่อสร้างงานระบบคือด่านต่างๆของมอเตอร์เวย์สายนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่ก็จะมีการอำนวยความสะดวกผู้ใช้ทาง ให้สามารถใช้เส้นทางบริเวณด่าน เพื่อที่เข้าออกทั้ง 4 จุดได้ค่ะ นอกจากช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วหลังสงกรานต์คุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าเราจะได้ใช้กันต่อหรือเปล่า มีข่าวดีมาฝากค่ะ ได้ใช้กันต่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดทุกวันค่ะ คุณผู้ชมฟังวันเวลาดีๆนะคะ จะเปิดวันศุกร์บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ถึงวันอาทิตย์ 3 ทุ่มจะเริ่มเปิดสัปดาห์แรกคือวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 ค่ะ ย้ำว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 จะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ วันศุกร์จะเริ่มเปิดบ่าย 3 โมง วันอาทิตย์ก็จะเปิดถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังคงมีการก่อสร้างด่านกันอยู่ ก็คงไม่สะดวกที่จะเปิดทั้ง 7 วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีค่ะ อย่างน้อยเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี หรือจังหวัดใกล้เคียง ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็สามารถใช้มอเตอร์เวย์ช่วงนครปฐมกาญจนบุรีได้ แต่จะแตกต่างจากช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สงกรานต์เราเข้าออกได้ทั้ง 4 ด่าน แต่ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ที่จะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราจะเข้าออกได้เฉพาะที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกกับด่านกาญจนบุรีนะคะ และมีพิเศษนิดนึงตรงด่านกาญจนบุรี เราจะไม่สามารถใช้รถผ่านตรงกลางการก่อสร้างด่านนะคะ เราจะต้องอ้อมซ้ายขวาของด่านไปออกที่ปลายทางกาญจนบุรี ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพออกจะคล้ายๆกับของด่านขามทะเลสอของมอเตอร์เวย์สาย 6 นะคะ ซึ่งตอนนี้ประชาชนก็ใช้ซ้ายขวาของด่าน เพราะว่าตรงกลางก็มีการก่อสร้างด่านกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าสงกรานต์เราได้ใช้นะคะ เริ่ม 11 เมษายนถึง 21 เมษายน 2567 เข้าออกได้ 4 ด่าน คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ส่วนหลังสงกรานต์เริ่มศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 เป็นต้นไป เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ วันศุกร์จะเปิดบ่าย 3 โมง แล้วก็เปิดยาวไปถึง 3 ทุ่มของวันอาทิตย์ค่ะแต่จะต่างจากช่วงสงกรานต์นะคะ เพราะจะเข้าออกได้แค่ 2 ด่าน คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรี เนื่องจากช่วงกลางคือด่านท่ามะกาและด่านท่าม่วง ตรงนั้นจะต้องเร่งการก่อสร้างด่าน เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2567 เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เข้าออกได้ 2 ด่าน คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีค่ะ นี่คือข่าวดีที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ